แรงคอยของคาราบาว นี่มันเป็นชั้นเป็นชั้นเลยนะ เนาะ คือเขาไม่ให้มันลึกอะนะ
ชมวิวสวยๆ นะครับ ลมพัดเย็นสบาย เสียงนกกระปูดตาแดงร้อง